ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา น้องอ้ายนะครับ ทำความสะอาด คอกวัวแก่นทองฟาร์มที่เรามีอยู่นะครับที่ทำเอาไว้วางแผนอันนี้คือการเปิดคอกนะครับ คอกด้านในนะครับอันนี้คือคอกด้านใน พี่น้องว่าเราเตรียมเอาไว้เพื่อจะให้รถไถเข้าได้นะครับ เวลาเรามี ขี้วัวขี้ควายขี้วัวเราที่กองไว้เยอะๆนะครับ เราก็จะ กวาดนะครับกวาดแล้วเอารถไถดันออกไปเพราะเราไม่มีแรงที่จะทำขนาดนั้นแต่ช่วงนี้มันยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ เอากองไว้ตรงกลางเพื่อให้วัวนอน มันจะได้นุ่มนะครับจะได้นุ่ม ครับ ก็จะกวาดอย่างนี้นะครับ จะได้แห้งก็เราไม่กวาดนะครับ มันแห้งช้านะครับ แต่หน้าแล้งไม่มีปัญหาอะไร เรา มันเล็กน้อยก็ยังพอได้อยู่ แต่เราต้องรักษา ผิวพรรณวัวเราด้วยถ้าหากเราไม่กวาดนะมันจะชื้นดินมันติดนะครับ ฝุ่นเยอะครับต้องขออภัย FC นะครับที่ไม่ได้ใส่แมสใส่แมสเอาใส่แมสด้วย ใส่แมสให้เรียบร้อยฝุ่นมันเยอะนะครับ ทีมตามธรรมชาติก็หนักอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับ ต้องป้องกันเราด้วยนะครับ ฝุ่นมันเยอะ ตัวเราต้องปลอดภัยนะครับเราต้องปลอดภัย นะครับท่านจะเห็นนะครับ ท่านจะเห็นว่าเรากองไว้ตรงนี้เพื่อให้ วัวได้นอนนะครับ จะไม่เจ็บหนังบาดแผลจะไม่มีนะครับ นี่นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งในการ ทำให้เขานอนมีความสุข ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เขาก็จะนอนพื้นมันไม่มีความสุขนะครับ เราเห็นสิ่งที่เราทำ เขาไม่มีความสุขเราก็จะไม่มีความสุขไปด้วยเพราะฉะนั้น ภารกิจหน้าที่เราก็ต้องทำของเราให้ดีที่สุดเพื่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นจะต้องดีที่สุดนะครับ ทุกคนไทยมีความสุขร่วมกันอันนี้คือประตูที่สองนะครับ เปิดแล้วครับ เปิดเข้ามาครับเปิดด้านในนะครับ ท่านจะเห็นนะครับเราเปิดช่องไว้แล้ว พี่น้อง FC แก่นทองฟาร์มถามมานะครับว่า ระบบคอกของเราทำแบบไหนยังไง จะนำเรียนว่าอย่างนี้นะครับเราทำแบบนี้เพื่อให้เราได้เก็บกวาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ปลายทางของเราในการเก็บกวาดก็คือ มูลนะครับมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกของเราปุ๋ยคอก ตรงนี้เราก็จะได้ไปใช้ตรงนี้ใส่สวนยางเรานะครับ บาทต่อปีนะครับ บาทต่อปีปีนี้เราก็ได้ไปใส่ของเรา ประมาณ300ถุงแล้วนะครับปีนี้ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ โดยไม่ต้องซื้อ ช่วงแรกเราก็เก็บกวาดไปไว้ให้เขานอนนะครับ เขาได้นอน นะครับ อีกหน่อยช่วงฝนก็คงจะพอดีนะครับ พวกเศษฟางเศษหญ้าที่มันหล่นลงมาในพื้นที่นกกินแล้วเราก็ มาไว้ให้เขานอนนะครับ กวาดเข้าไปลึกตรงนั้น นะครับด้วย ตรงนั้นเดี๋ยวมันขึ้นนอน น้องก็จะไปหลุดลงไป ปรับให้เขาได้นอนสบายสบาย นี่ครับพี่น้องครับเห็นคอกนะครับ เราจะเปิดโล่งตรงกัน ตรงนี้ประมาณ2 เมตร 80 เซนนะครับ ตรงนี้นะครับฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ ประมาณ2 เมตร 80 เซนซึ่งรถไถจริงๆก็ประมาณ2 เมตร 50 2 เมตร 60เราก็จะเหลือไว้ด้านละ10 เซน
ไม่กดกด
มันสิได้ก็มันกินแซ่บ
มันเสียงของละอย่างนั้น
ฮะ
มันนอน ยิ่งมันนอนฝืนเลย
ไหน
หน่อย
ไหน
หน่อย
สามตัวน่ะ